ค่ะ
มากับใครคะเนี่ย
มากับยาย แม่ ป๊าป๊า
อร่อยไหมคะ ขอยายกินด้วยได้ไหมคะ
อ่ะ อ่ะแม่ แม่ของแม่ ขอซอสอันนั้น
รบกวนขอถ้วยเด็กหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องใช่ปะ
โอ้อร่อยใหญ่เลยค่ะข้าวมันไก่ก็มาแล้วค่ะ โอ้เริ่มไป ขอขอเทสหน่อยนะคะ
เอาน้ำซุป เอานี่ไงซุปนี่ เดี๋ยวขอวางตรงนี้หน่อยนะ
อร่อยไหมคะ ทานข้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะพูดสิลูก อร่อยค่ะ เอาไว้ซับปากนะคะ ซับปากค่ะ มีน้ำนะคะหนู เก่ง
กินข้าวไม่อ้าปากกินข้าวหุบปาก เก่งนะ
โตมันก็ ตัวใหญ่เนาะ โตเป็นสาวแล้ว ถ้ายายไม่มาสักสองเดือนยายจะ